อ๋อและชอบเลยในตัวพี่โจขออนุญาตถามนิด
ปัญญาอ่อนดีครับ
ถามแรงมากโดเนทแรงชา
จริงไหมแล้วจริงไหม
ก็จริง
อืมก็จริง
สมองมันเลอะเลือน
ใช่มันแบบมันเป็นคนไม่มีอะ
สะทุน
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
แต่พี่บินเจอคนแบบว่าจะออกมาหลายรอบจัดพี่บินเริ่มเปลี่ยนไป โอ้วันนี้รู้ไปปล้นกับพี่โกเว้ย คือรู้อะ แทงเขาเสร็จใช่ไหมแทงเขาแทงเขาตายละแล้วพี่โกก็ไปขึ้นร้อยยี่สิบโลของเขาใช่ไหมแล้วรู้ก็จะอุ้มศพเขาอุ้มไม่ได้รู้อุ้มแบบอุ้มแบบอุ้มเนี้ยเนี่ยอุ้มเนี้ยสองสามรอบอะไม่ได้ แล้วรู้ก็แบบ คือเหมือนตัวเขาบักอะรู้ก็เลยแบบว่าตัดสินใจขับรถออกมาแล้วก็บอกพี่โกว่าเออพี่โกออกไปเลยแล้วลูกก็ขับกลับไปดูเว้ยเผื่อศพเขาจะหายบักก็คือศพเขาก็หายศพเขาหายไปเลยอะแบบ ศพเขาหายไปไหนก็ไม่รู้อะ เจอทุกทีใช่ แอบเห็นอยู่ในช่องพี่โกเออคือแบบรู้งงจริงแบบเชี่ยอะไรวะ แต่รู้แบบไม่อยากแบบไม่อยากแจ้งไงเขาจะไม่รู้คุยกับพี่โกแบบคือมาคำๆไม่ไม่ได้อยากจะแจ้งใครว่าใครแบบ อย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย งั้นสรุปคืนนี้ตอนรู้ไปขายคอย ถ้าใส่ชุดโอเวอร์ไม่น่าโดนปล้นหรอก มั้งนะ น่าจะน่าจะน่าจะมั้งนะ ช่วงนี้คงไม่มีแก๊งไหนอยากดีกันหรอก มันจะประมูลอ่ะ ก็ว่า มีเชื่อสิ มันจะมีแก๊งไหนอยากตีกันด้วยเหรอวะมันเสียทรัพยากรได้นี่ แต่ถ้าเจอด้วยแล้วก็ไม่ใช่อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอโจด้วยจริงๆอ่ะ ถ้ามามันเดียวก็ไม่ได้เจอเออเออก็จริง ใช่ น่าจะกาเซียนมั้งคะเงินเยอะ ไม่รู้ดิบีซีก็ไม่ตีใครนี่ เอ็น ที อาร์ ก็ไม่ตีใครเลย ดูให้เขาโอเวอร์มันก็เพิ่งเพิ่งตีเพิ่งมี story ตีไป แต่ บี ซี เอ็น ที อาร์ เนี่ยไม่ได้ตีใครเลยกาเซียสก็กาเซียสก็ได้ข่าวว่ารวยนี่ มีแบบคิดไม่ถึงด้วยนะแม่ ที่เราไม่ขึ้นเรือไบโพล่า ตอนแรกอะวันนั้นอะที่รู้บอกพี่โทนี่ว่าเออแบบพี่โทนี่กอดหนูใช่ไหมแล้วก็แบบกอดพี่โทนี่แล้วก็บอกว่าเออขอกอดคนในแก๊งพี่โทนี่ด้วยได้ไหมคือรู้กะแบบว่ากะแบบกะตอนเล่นๆเหมือนที่แบบเนี่ยเนี่ยเป็นบางรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบไอ้โจมันหลงความน่ารักของรู้ไงแค่แบบกอดเดียวโจมันก็แบบแบบว่าหลงอะรู้ก็ไม่เข้าใจว่ะ ขอบคุณครับ ใช่เอ็นทีอาร์ไม่เตียใครเลยแต่อินทาน่าจะ น่าจะน่าจะไม่ได้เงินเยอะหรอกมั้งเพราะเขาก็ใช้เงินขึ้นอาวุธเยอะอยู่นะเอาจริงอะ เพราะว่าอาวุธเขาอะเยอะแล้วนะแบบเริ่มเริ่มขึ้น tier สอง tier สามกันเยอะอะ ก็คือถ้าไมเนอร์ไม่ชงอะไรก็ไม่ได้ อืมก็จริง บ้าใครในคุกอะที่อยู่ไอเนอร์ อ๋อไอเนอร์คือไอเนอร์อ่าเริ่มมาจากไอเนอร์ใช่ไหมไอเนอร์มันแซวแบบเออแบบแบบพี่ครับผมเพื่อนผมขอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ย แต่คือรู้ไม่ได้บอกให้เนอร์ขอถ่ายหรืออะไรนะไอเนอร์มันปั่นเฉยๆ รู้ก็ไม่ได้แล้วรู้ก็ไม่ได้ถ่ายด้วย รู้ก็ยืนเงียบๆ เอ็นทีอาร์เขาลงเหมือนกับอุ้ยแต่เอ้ยแต่เตี๋ยน่าจะรวยอยู่นะ เราก็เล่นด้วยหรือเปล่าก็ก็เล่นไงหมายถึงว่ารู้ก็เล่นหมายถึงว่ารู้ก็ต้อไง แล้วแม่งทำยังไง เออมันติดงอมแงมเลยอะ ไม่แปลกหรอกรู้ต่อใครมีไม่ติดด้วยหรอจริงๆอะไม่มีแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยว่าได้คุยกันยังไงทักอะไรเงี้ย อ๋อไอเบอร์อะ เบอร์อะคือตอนนั้นรู้เล่นกิจกรรมสภาตอนเช้าใช่ไหมพี่หยกตอนนั้นมีกิจกรรมตอนที่มาล่าค่าหัวแต่ตอนนั้นไม่ไม่ไม่มีใคร stream นี่น่าจะไม่มีใคร stream มา แล้วแบบ เราเรา แล้วรู้ก็แบบว่าเวลาเจอโจก็ชอบแซวๆกันใช่ปะก็ก็ไม่ได้อะไรอะ หลังจากที่ก่อนวันนั้นก็ไม่ได้อะไรนะแล้วแล้ว ตอนนั้น พี่โชโทรมาหารู้มั้งโทรพี่โชโทรมาหารู้ใช่แบบ บอกว่าโจขอเบอร์หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้ก็เลยบอกว่าอ๋อได้พี่ก็ให้ไปเลยอะไรอย่างนี้ แล้วโจก็โจก็โทรมามั้งรู้สึกอะโจทักข้อเออโจทักข้อความมามั้ง แล้วก็เลยก็ได้คุยกัน โจอะขอเบอร์รู้จักพี่โช แล้ววันนั้นก็แบบวันนั้นมีกิจกรรมสภาไงแล้วก็เลยแบบไปเล่นด้วยกันแต่ตอนนั้นไม่เคยตีมกันคือรู้ว่าไปไปเล่นกับโจอะไรเงี้ยก็คือแบบ โจขับพาคุโชก็ไปเออไปแบบไปนั่งเล่นกับโจไปแบบไปตามล่าค่าหัวอะไรอย่างงี้แล้วก็เติด นั่นแหละ แล้วมันก็มีกิจกรรมยาวเลยมันก็เลยแบบได้อยู่ด้วยกันยาวเลย ไม่มีใครตีมวิธีเลิกกันแล้วอืม ที่มันมีกิจกรรมผู้หญิงผู้หญิงล้วนมั้งและไอ้โจก็แบบเหมือนจะล็อกเป้ารู้อะไรเงี้ย แต่ก็แบบ วันนั้นลูกก็โชว์โหดใน stream พี่โกไปแบบว่าเก็บกากินังสามสี่คนอะไรเงี้ย เชื่อโจแม่งสุดเราติดไปบางรู้นิดนิดนึงค่ะนิดนึง ก็คือกากินังมาสามคนรู้อนิเมะหมดเลยคิดว่าไงเอารู้ไม่ลง
กับพี่โจถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ครับ
กับพี่โจถึงไหนแล้ว
ถึงถึงไหนหมายถึงไงคะ
เป็นฟงเป็นแฟนกันหรือยังครับ
เป็นเป็นละครับ
อุ๊ยตอนขอของไงเนี่ย
ก็ ก็ขอก็ขอปกติโจก็ถามว่าคบกับเขาไหม
อะไรนะ
ก็ขอปกติครับโจก็ถามว่าคบกับเขาไหม
อ่ะสมมติผมเป็นพี่โจ
เปิดตีมขิงยับเลยพี่โจ
อันนี้พี่โจเป็นคนขอหรือเปล่าครับหรือว่าคุณ
คือเหมือนโจอะยับยับมาหลายรอบแล้วว่าแบบเออเป็นแฟนกันไหมแฟนกันไหมแต่เหมือนนางก็แบบไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยไปขึ้นสะพานพระรามแปดกัน
อือฮึ โอ้ย
แล้วแล้วลูกก็เลยบอกว่า
ถ้าทำไมพระรามเก้ามันไม่ดีกว่าเหรอครับผมว่า
คนมันเยอะค่ะแล้วรถมันขับผ่านเยอะก็เลยไปพระรามแปดดีกว่ามันมันเงียบกว่า
อืม ผมก็ว่าวันนั้นผมขับผ่านผมเจอเอ้ย
ใช่หรอเจอหรอ
เหมือนพี่โจเลยแต่ว่าขับผ่านครับแค่แค่ขับผ่านแบบ
แต่จริงๆอยู่สะพานพระรามเจ็ดนะเจอใครอ่ะ
ไม่ผมวกผมวนเลยผมวนทั้งเก้าแปดเจ็ดเลยผมวนหมดอ่ะ
อ๋อ ไม่แต่จริงๆอยู่ห้านะคะเอาเอาจริงอะ
คุณกดส้นตีนออกมาน่ะ
เจอเจอได้ไง อ่ะไม่ได้กวนนะ พูดจริงอันนี้ไม่โกหกเลย
ผมหยอกผมหยอก อ่ะแต่ผมขออ่ะตอนนั้นพี่โจตอนที่พี่โจขอนี่พี่โจขอไงครับอย่างนี้หรือเปล่าแบบ ที่รัก เขาขอเป็นแฟนกับเธอได้ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แล้วมันเป็นยังไงยังไงยังไง
ก็ก็ก็แค่พูดว่าเป็นเป็นแฟนกับเขาไหมแค่นี้ครับ
เป็นแฟนกับเขาไหมที่รัก
ใช่ใช่ ไม่ไม่มีที่รักเป็นแฟนกับเขาไหมเฉย
เป็นแฟนกับกูปะ
ไม่ไม่กูไม่กูเป็นแฟนกับเขาไหมใช่ใช่
ไม่กูด้วย เป็นแฟนกับเขาอาปู ไม่มีอาปูด้วย
ไม่มีไม่มี
เป็นแฟนกับเขาไหม
เป็นแฟนไหมไอสัตว์แบบเนี้ย
เป็นแฟนไหมไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยได้ปะ
อ่ะฮะอ่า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 ได้ก็ได้ ทำไมมันดูเน้นแปลก
แล้วแล้วแบบ แล้วไม่แล้วตอนนั้นแบบ แล้วตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ตกลง
ๆเราก็ตกลงไปเลยครับ <laughs> ใจง่ายนิดหนึ่งใช่ก็ตกลงไปเลย
ใช่หรอ โอ้โหยคือเราเราไม่ได้แบบนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดมือเดี๋ยวหลุดมือ
อ๋อและชอบเลยในตัวพี่โจขออนุญาตถามนิดนึง
ปัญญาอ่อนดีครับ
ถามแรงมากโดเนทแรงชา
จริงไหมแล้วจริงไหม
ก็จริง
อืมก็จริง
สมองมันเลอะเลือน
ใช่มันแบบมันเป็นคนไม่มีอะฮะ
สถุน เฮีย
อ่าอ่าว่าไปว่าไปจริง
สัตว์
ว่าไปอีกอ่าถูก
ขยะ ไอ้นี่ผมไม่ได้ด่าพี่ผมนะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ด่าเข้าใจเข้าใจหมายถึงว่าเป็นเป็นคนอย่างนั้นจริง
ไม่ได้ด่าพี่ผมนะนี่ผมไม่ได้ด่าพี่ผมนะ
ๆไม่ได้ด่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คนตรงหน้าผมด่าคนตรงหน้านี่
ฮะ
ตา
ปลาอ๋อเต่าหรือเปล่าเต่าในน้ำนี่เดินฮะ
หยุด หยุดหยุดหยุด
อ๋อหยุดหยุดตกปลาอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วไปเมื่อกี้เหงื่อตก
อืม
ไม่ไม่แซมแซมไม่ตกปลาแล้วนี่
ไม่ตกครับ
อ๋อรวยแล้ว
ไม่รวยครับ
อันนี้มามากับอ่ะ อันนี้มากับใครมากับหญิงเหรอ
อ่าพี่เกียร์ฮะ
อ่ะแล้วพี่แล้วพี่แกพี่แกตกปลาอยู่เหรอ
นู่น เอาผมไปกวนตีนพี่เกียร์เดี๋ยวมา
อ๋อโอเคครับ ดูตรงกูอยู่ตรงนี้ได้ไม่ไม่ไม่น่านานว่ะจะไปเดี๋ยวไหม ใช้อยู่นานๆรู้สึกไม่ค่อยดีเอ้ย แล้วพี่เริ่มรู้สึกกับพี่โจตอนไหนครับก็มันก็เหมือนอยู่ด้วยกันเรื่อยๆเนี่ยค่ะคนเราเวลามันอยู่ด้วยกันบ่อยๆมันมันมันก็ต้องรู้สึกกันเป็นเรื่องปกติแหละ แค่รู้สึกว่าว่ามันไร้สาระดีอยู่ด้วยแล้วแบบไม่ไม่ค่อยเครียดอะ แต่แต่บางทีก็เครียดนะเพราะแบบมันไร้สาระเกินอะมันแบบชีวิตมันแบบ แต่ก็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 พากันไร้สาระแหละเอาจริงอะไม่พากันไม่มีประโยชน์ไปด้วยกันมันก็ มันก็เป็นมัน มันก็เป็นสิ่งอะไรที่แปลกใหม่ดีพากันแบบพากันทำตัวไร้สาระไปวันๆโดยที่ไม่ได้เงินเลย ที่สติที่สุดแบบเต็มถึง ไม่แปลกใจดีไม่เคยไม่เคยมีใครแบบพาพาลูกอุ้มไปจกปูนโดยที่แบบสี่ห้าชั่วโมงรู้ไม่ได้ปูนตะถุงอะไม่ไม่เคยเลยนะไม่เคยเลย ไม่เคยเลยแปลกใจดี เข้ามาถึงว่ารู้สึกเจอบ้างแต่ไหมฮะ แปลกๆเรื่องวะ เอาพูดจริง แปลกดีไม่เคยเจอ เป็นอะไรที่ที่แบบแปลกใหม่ดี นี่ถ้าไม่มีตังค์สำรองก็ก็ ก็น่าจะชิบหายไปนานแล้วแต่แต่ดีว่ามีตังค์สำรองอยู่ ถ้าไม่มีก็ <laughs> ก็ไม่มีเงินส่งแก
ห่างไกลกันจนวันที่จากกันไปคำสุดท้ายที่เธอบอกฉันคือเราต้องอาจไกลกันแม้วันเวลาจะผันเปลี่ยนจากตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นไงแต่คนที่ฉันเกลียดไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นใครใช่ก็คงเป็นคนที่ไปจากฉันและลาไปแบบคาใจและฉันต้องปล่อยให้ความรู้สึกของฉันมันชินและชาไป
จะอยากเห็นละล่างตึงๆมันเถอะ
จะทำยังไงก็ได้ให้มันไม่คิดถึงเธอและเธอก็คงได้ยินว่าบาร์ก่อนหน้ามันไม่สำคัญก็เหมือนกับความรู้สึกของฉันที่เธอมองว่ามันไม่สำคัญ
น้ำมันตึงหลักอยู่กับรั้ว คนแรกและคนสุดท้ายปะ อะไรอะ มาถึงนิสัยแบบไหนนะคนที่นิสัยแบบนี้คือนิสัยแบบไหน ที่เนี่ย อ๋อ อ๋อนิสัยแบบนี้คือนิสัยแบบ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 ที่รู้ไม่ได้เลยเลยเนี่ยนะ หมดแต่พาไปด้วยเมืองหนาวจัดตอนนี้ รู้แบบ รู้ปกติรู้แบบว่ารู้คุยกับใครคบกับใครคือแบบเขาแบบ แบบว่ารู้รวยขึ้นเรื่อยๆนะ
โอเค
เขาบอกโจนี่แบบว่า โจนเอาจนเอาแต่ก็แล้วก็รอเดี๋ยวเดี๋ยวนางก็ได้เฉิดฉายแหละตอนนางใช้หนี้หมด แต่ตอนนั้นโจพูดโคตรกินใจเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้จะต่อด้วยอะไรจำอ่ะแล้วมันกินใจตรงไหนนี่ เสียเลยผมเหมือนตัว พักผ่อนเยอะนะ เอ้ยไม่เอานะเอ้ยยังไม่พูดเลยเลย
สวัสดีครับ
หายากนะเพราะไม่เคยหา
สวัสดีครับ
ผมมารับผ้าป่าครับ
มาก ชัดมาก
เลขอะไรครับ
เป็นอะไรที่ชัดที่สุด
อืม
สี่แปดเก้าครับ
ไม่ได้ชัดไปกว่านี้แล้ว
รู้สึกเหมือนจะเสียตังค์ไว้เฮ้ย
ครับ
ขาดสี่ครับขาดหมึกขาดสองโล
อันนี้อันนี้คือคืออะไรอะคือคืออันนี้คือพี่เกียร์เขามาเก็บแล้วอะ
ครับ
อันนี้คือเขามาเก็บอะไรอะ
คันนี้คัน
อย่าบอกนะกูตกปากกู
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับพี่เกียร์
มาเอาผ้าป่าครับ
ผมชื่อเองครับชื่อเลียว
คือมันต้องให้อะไรรู้รู้ไม่รู้ไม่
สิบโลสิบโลอะไรก็ได้รู้สิบโล ไม่ใช่พวก ไอ้หอย
สิบโลเหรอ
เหยอะไรนะ
ช่างจับได้ช่าง
ใช่ปลาปลา ปลาหมึกปลาปลากับปลาหมึก
แป๊บนึงลูกขอกินกินข้าวก่อนนึงดูต้องเปิดรถอะในในตัวมันไม่มีอะ
เฮ้ยเกินไปช่างอ่าช่างได้
เดี๋ยวพี่เดินกลับมา
โอเค
เดี๋ยว
แล้วโจอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กินคนอีกหรอกมัน
กินข้าวครับเจอไปกินข้าว
อ๋อโอเค
ยิ่งแบบ
เนี่ยรู้ด้วยอ่ะ
ไม่นางบอกก่อนออกประเทศ
อ๋อโอเค
ผมยังงงเลย
เชื่อเจอเจอพี่วิลลี่โดนสองพันเจอพี่เกียร์โดนสิบโลเชย
อ่าคือช่างอยากลองไง รอบนี้ผมไม่พาไปโรงพยาบาลแล้วนะ
สภาพ
เรื่อง ไม่ใช่
ให้อะไรเดีย
ไม่วันนั้นมันอาจจะเป็นมุมเป็นเหลี่ยมหรือเปล่า
ปลาหมึกทูน่า เอาที่ได้พูดมากเดี๋ยวกูอื้อหือ พูดมากยิ่งลมไม่ดีอยู่จัดกูล่อแม่งเลยเฮียฟูเรียขาวนี่
อ๋ออันนี้ตั้งใจชนโอเค
สัตว์
โอเคตั้งใจชน
ทูน่าไปเลยแล้วกันไป
เอ้า อยากเล่นน้ำก็ไม่บอก
พี่พี่เกียร์เล่นอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมาเดี๋ยวพี่เมายืนก่อนเลย
อ้าว
ตกไปก่อนรู้
โอเค
สี่แปดเก้าครับ
เรื่องทำไมตกปลารวย <laughs> ไมาแต่ก็ดีแล้วที่นางแบบยิงสัตว์เป็นเพราะยิงสัตว์มันรวย ห้าร้อยแกมามันตกเลยเต็มเลย เอาพี่เกียวห้าร้อยลงมาเหรอ
ช่วยรับสายหน่อยนะถ้าไปเธอก็ไม่ตอบเธอเริ่มหายบ่อยละ แค่อยากรักษาเธอไว้ตลอด เหมือนกับตอนที่ผมรักษาควันไว้ในปอดอะ